Masuk makan apa masuk microwave macam makan nasi di mana macam makan nasi kat tudung. Oh.
เตี๋ยวไปกินมานะ
นี่ลีน่าจังมาเองเลยเหรอครับเลยเหรอครับ
มาแล้ว
พริกขี้หนู อะไรผัดพริกไหม ผัดพริกเกลือไหม ฮัลโหล สวัสดีวันอาทิตย์ วันนี้เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวแถวนี่แหละ ไม่ไกลไม่ไกลก็คืออยู่ในโซนของบางปูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี เห็นเขาบอกมาว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยยังไม่รู้เลยนะว่าพิกัดร้านอยู่ตรงไหนหรือยังไง เดี๋ยวไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาว่ากัน โอเค
นี่ฉันอยู่แถว
วัดบ้านดีอยู่ด้านหลัง
วัดบ้านดี ไหนอ่ะเปิดวิดีโอคอลสิ
มันเข้าเส้นในแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เส้นในแล้ว
ให้เจอโรงเรียนใหญ่ๆมันแล้วก็มันจะมีเซเว่น
โรงเรียนใหญ่ๆ
อยู่ซ้ายมือนะ
ก็คือยังไม่ถึงเซเว่นใช่ไหมอ่ะซอย
ประมาณนั้นแหละ
เออ
ป้ายล่องเรือบางปูปัตตานีเลี้ยวเข้าไปเลย ไป
ไปเลย
บางปู
แล้วเลี้ยวไหน
เลี้ยวซ้ายอ๋อเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวมาแล้ว
เราตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูขวามือให้ดีนะ
ขวามือ
ดูป้ายดีนะขวามือ
ขวามือ
ป้ายอะไรวะ ไปอีกเหรอบ้าไม่มีให้ไปแล้ว
ไปอีก
ทางเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเฟ
มาแล้ว
ด เธอมีป้าย
อ๋อก๋วยเตี๋ยว
นี่เปื่อยๆ ชาเย็นสุด ขั้นสุดเลย
เนี่ยคนพามา
ถ่ายป้ายยัง แม่งถ้าไปแล้วปิดนี่กูไม่รู้จะพูดยังไงเลย
ครับครับเดี๋ยวเราจะให้ดูทางเข้าทางเข้า
มันจะดูมีความเป็นแบบ โลคอล
เจ้าเธอหาเจอได้ไงวะ อ๋อเราลืมไปมีคนเก็บนี่อยู่ โอ้คนเยอะ คนเยอะมาก เธอเส้นอะไร เส้นอะไร
บิ๊กซู ไงล่ะ
ก็สองนี้เหรอ
สั่งตรงนี้เหรอนั่งก่อน
เขียนก่อนก็ได้ค่ะ
เขียนก่อน ชาเย็น
ชิ้นอะเย่
เอาเธอแนะนำมาเลย
นี่เยอะ
อ๋อชงไว้อยู่แล้ว
เส้น
นี่ไปไม่เจ้า
เส้นหมี่ มันมีอะไรบ้างอ่ะ
เอาไหมเธอชาเย็นไหมคนละแก้วนะ
เอา
แล้วก็ออเดอร์ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งดูนะ
Kalau
มีเอ็นไหมมีเอ็นไหมคิดมากเอ็นนะเนาะ ไม่มีเอาเนื้อเปื่อยอ่ะได้ละของฉันตีนไก่เนื้อเปื่อยเอาไข่ด้วยไข่ลวก เนื้อเปื่อย เรืออะไร แล้วก็ไข่ลวก แล้วก็ชุดที่สอง
เส้น หมี่
มี ชาเย็นกับ
ไข่เนื้อเปื่อยไก่
ผลติดอยู่หนึ่งแต้มไม่หลุดยังไม่หลุด เขาใส่
เมื่อกี้สั่งโกทอดมาก่อน
น้ำแข็ง น้ำกะทิอ่ะ
นี่ เพื่อนอ่ะเพื่อนให้ส่ง
ใส่แบบนั้น
ไม่ใช่บิงซู
อืม มันมีคนอยากกิน
ดูด้วยว่าจะสู้ชาเย็นไม่มีสีที่
ขอบคุณค่ะ
เมซอน
อเมซอนได้
เออไปชิมยัง ยัง
เฮ้ย กี่บาทนี่กี่บาท
20 บาท25
คิดแม่20 บาทอันนี้60ได้ด้วย
คิดว่าเป็นคนเก๋แล้วเขาสุ่มเสี่ยงว่าพัสดุมาจากจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกเลยว่า
อืม อืม เออ ไม่รับก็ได้นะเออ
เออไม่รับไหมอ่ะมาจากจีน
เออไม่ต้องรับ
ถ้าให้ไปเช็คก่อนเช็คยอดว่าตรงกันไหม
ชอบล้อแบบนี้แหละ แต่ว่าอะไรน้อง ก็เข้าใจได้อ่ะ
เออทำไมคนใต้ชอบพูดแบบนี้ไม่รู้เนาะ
เออไม่ชอบเซลแต่ว่าอะไรน้อง
เคยไม่เคยแบบนี้ อันนี้เล็ก
กล้องเหรอ
อันนี้เส้นอะไรคะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเอาค่ะคุณคะเส้นเล็ก
อันนี้
นี่คือไข่เป็ด
อ๋อ
Kita masuk makan apa masuk microwave sama makan nasi di malam. Macam mana? Macam makan nasi lah tidur. Ni harga nasi di Malaysia. Oh.
ก็คือมันกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินมะนาว
เหี้ย นี่นีน่าจังมาเองเลยเหรอครับเลยเหรอครับ กินอะไรอย่างนี้
ปรุงไม่น่ากลัวมาก
เนื้อนะครับ
Cik baju.
อร่อยไหมสมคำล่ำลือเอาแบบตรงๆเลย
อร่อย หมูยังไม่ปรุงอะไรเลย รสชาติเดิมๆ
ผมเลยว่ามันเหมาะสมที่คนจะเยอะจริงๆ
หวานเจี๊ยบ
เนี่ยเหรอ รู้ยังไง
กินแล้ว
ไม่หวานอ่ะ
น้ำซุปเลย
ไม่หวานก็อร่อย
มันแบบหมายถึงว่าขอน้ำซุปแบบ
อ๋อ ปรุงว่าใส่น้ำตาล
สดชื่น มันจะมีแบบใส่ลูกชิ้นจัมโบ้ลูกชิ้นก็อร่อย
เราไม่รู้ว่ามีลูกชิ้นด้วยเมื่อกี้
อืมมี
ได้กับอร่อยกิน
เออที่จริงแล้วใส่ลูกชิ้นจัมโบ้
ก็ไม่รู้อ่ะ
รอบหน้า
ฝักก็ดี
ผักดีมาก
ไปไหน
ไปร้านนั้นใช่ไหม
ร้านไหน
ร้านที่พาลูกน้องไปใช่ไหม จำทางไม่ได้ป้ายอ่ะป้ายใหญ่มาก นะแล้วก็ร้านกาแฟไง ข้างหน้า
อ๋อบีทฮัทไง
เออถูกไหมถูกไหมคราวนี้เออ
ถูกถูกถูกโอ้ยของจริงว่ะ
ดามะนาว เคยมาสมัยร้านเปิดใหม่
มะพร้าวอ่อน ไม่มีอันเอาสองเลยครับ
เลยไปแล้วก็กลับมาแล้วก็เลยไปแล้วก็กลับมา กว่าจะหาทางเข้าเจอก็คือเขาจะมีป้ายเนาะมีป้ายบอกไว้ว่าก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ยคือก๋วยเตี๋ยวแฝด ป้ายอันเท่านี้ ต้องสังเกตดีๆเพราะว่ามันเป็นร้านลับ ชาเย็นเขารสชาติดีแก้ว15 บาทขายเอาสังคมรสชาติดีแล้วก็ราคา15 บาทคือเขาขายเอาสังคมจริงๆเขาไม่ได้ขายเอากำไร เขาเน้นขายเพื่อคอนเทนต์ชาเย็นอร่อยแล้วก็เมื่อกี้เราสั่งเป็นคือโป๊ะมาด้วยแล้วก็เป็นเกาเหลาไก่มาเพิ่มก๋วยเตี๋ยวมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวบ้านๆที่เราสั่งไปเราชอบเมื่อกี้ชอบที่สุดในนั้นคือเนื้อเปื่อย เนื้อเขาจะเป็นมันแทรกข้างในชิ้นเนื้อแล้วก็นุ่มแล้วก็ให้เยอะอ่ะเมื่อกี้ใส่ไข่เป็ดเป็นไข่เป็ดใส่ไข่เป็ดใส่เนื้อเปื่อยแล้วก็ใส่ไก่รสชาติเขาปรุงมาแล้วก็คือเขาใส่พริกแล้วก็มีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะในตัวของก๋วยเตี๋ยวแต่เขาก็ให้มะนาวมาเพิ่มเพราะว่ามันจะมีบางคนที่ไปขอมะนาวอีก3ลูกมาเพื่อมาบีบไม่รู้มันกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินมะนาวยังไม่พอจ้วงอีกน้ำพริกเขาไม่คิดราคาก๋วยเตี๋ยวตอนนี้เขาคิดค่ามะนาว ไม่ต้องปรุงแนะนำให้ว่าชิมก่อนชิมก่อนรสชาติเขาดีอยู่แล้วรสชาติจัดแบบพอดีอ่ะ ราคาก็คือถูกถูกทุกอย่างเลยอะทั้งหมดรวมบนโต๊ะ ก๋วยเตี๋ยว3เกาเหลา1ชาเย็น3คือโป๊ะ1ก็คือ295 บาท
ผมไปสอบ
ร้านลับลับมากลับจริงๆไอเนี้ยบอกเลยว่าเป็นร้านลับร้านลับจริงๆลับของแท้ลับจนหาไม่เจอลับจนเวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมา
เยี่ยรับจริง ทะเลนี่นะครับ
มันได้ความแบบฉันจะแบบบางทีเพื่อนถ่ายมึงไม่ต้องกูจะกินแล้ว เอาอีกแล้วครับ เธอชอบอกนะอกนะเราเรียกว่าอกไก่แล้ว
อ่า
เธอยังไม่กิน
กันนะ ไม่ชอบไม่ชอบ มาแล้ว
เฮ้ยเธอทำแบบนี้ให้กินหน่อยดิ เนื้อผัดพริกขี้หนู อะไรผัดพริกไหม ผัดพริกเกลือไหม เออข้าวราดฉันสั่งกลับไปกินห้อง
อืม คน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 โคเลโคเล นี่นะ เห็นไหมมากินละ
ชิมสิ ชิมสิ้นราชินีแดง
ไม่เผ็ด
รสชาติเป็นไง
ยังไม่เผ็ดยังเผ็ดได้อีก
สมมติ ไม่สมมติเต็ม10ที่นี่ก็เต็ม10ที่นู่นนะ
ที่นู่นให้10
ที่นี่ให้7
6.5
โอ้ห่างอยู่นะ ห่างอยู่ถ้าสี่เดือซันนะ
10
อืมอืม
15
<laughs>
เนยในเซเว่นนั้นไม่ใช่ที่มักกะลีนะเนยนะ
อ๋อขีดอะไรเหรอน่ะ
อืม
คนละลูกก่อน
นี่เติมอีกนะเมื่อกี้ที่เธอถ่ายไปแล้วฉันเติมอีกนะ ก็ไม่เผ็ดนะฉันว่า
ชิมนี้ก่อนนะ อืม
เราสามารถเลือกได้นะว่าเราอยากได้ไก่แบบนี้อันนี้เมื่อวาน เดี๋ยวเราถ่ายให้ จานหนึ่งถ้วยหนึ่ง ก็ลองมากินร้านที่สองเนาะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแถวแบบ ตะโละสมีแลก็ถ้าเทียบรสชาติเรามองว่า ทั่วไปแบบไม่ได้ว้าวอะไรก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ลูกชิ้นใส่ไข่อะไรแบบเนี้ยร้านแรกที่ไปเมื่อกี้ว้าวกว่ารสชาติโอเคกว่าอันนี้คือรสชาติทั่วไปเลยก็ราคาก็เท่าๆกันเนาะจานละ40 บาทร้านแรกจานละประมาณ60เพราะว่าเราใส่เยอะเรามิกไปเยอะแต่ร้านเนี้ยจานละประมาณ40แต่รสชาติก็คือทั่วไปปกติเลย กินได้กินได้ แต่ว่าไม่ได้ว้าวร้านแรกว้าวกว่าร้านลับด้วยหาให้เจอแล้วก็ไปลองกินกันนะจ๊ะบ๊ายบาย